สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการคอนโดใหม่ ศุภาลัย พรีเมียร์ ตากสินวงเวียนใหญ่ เป็นคอนโดที่เดินทางสะดวกสบาย ใกล้รถไฟฟ้า 2 สาย มีรถไฟฟ้าสายสีม่วงผ่านหน้าโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือ BTS สายสีเขียวครับ ซึ่งสามารถวิ่งต่อตรงเข้าสู่ใจกลางเมือง ข้ามสะพานตากสินนะครับ ไปสู่ CBD สาทรสีลมได้เลย ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งโครงการนะครับ อยู่บนถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ฝั่งมุ่งหน้าไปยังแยกกรุงธนบุรีครับ สำหรับแบรนด์ศุภาลัย พรีเมียร์นะครับจริงๆเป็นแบรนด์พรีเมียมของศุภาลัยนะแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจช่วงนี้ครับเขาก็เลยปรับทำราคาให้มันจับต้องง่ายขึ้นนะที่นี่ราคาเริ่มต้น 2.19 ล้านบาท ราคาเฉลี่ยทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่ 77,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากดูตัวตึกกันนะครับสำหรับตัวโครงการนี้นะครับพัฒนาบนที่ดินประมาณ 5 ไร่ 1 งาน เป็นคอนโดมิเนียมสูง 38 ชั้น ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกยูนิตพักอาศัยเนี่ยจะมีทั้งหมด 828 ยูนิตครับ แล้วก็มีร้านค้าด้านล่าง 2 ยูนิต รวมแล้ว 830 ยูนิต สำหรับที่จอดรถในโครงการนะครับ ก็ให้มาถึง 55% แบบไม่รวมจอดซ้อนคัน เรียกว่าเยอะมากๆนะครับ จะแบ่งเป็นบริเวณที่จอดด้านหลังโครงการนะครับ ที่เป็นบริเวณ on ground กับบริเวณตัวอาคารตั้งแต่ชั้น 2 ไปจนถึงชั้น 6 ครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ซื้อยูนิตใหญ่นะครับ ตั้งแต่ 3 ห้องนอน 4 ห้องนอนเนี่ย ก็จะมีที่จอดรถ fix ให้เลยนะ พร้อมกับ EV Charger ให้ด้วยครับอ้อแล้วก็ในโครงการนี้เขาติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวเอาไว้ที่ลิฟต์ด้วยนะ ก็เพิ่มความปลอดภัยและก็ความมั่นใจให้อีกระดับหนึ่งเลยครับ คอนเซปต์ของศุภาลัย พรีเมียร์ ตากสินวงเวียนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานออกแบบสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกอย่างโซนด้านหน้าเขาก็จะเห็นการใช้เส้นโค้ง arc ขนาดใหญ่ ดูโออาและก็ภูมิฐานเลยครับ เน้นสัดส่วนที่มีความสมมาตร สร้าง character ให้กับตัวคอนโดได้ดีทีเดียว ซึ่งรูปแบบโมเดิร์นคลาสสิกเนี่ยก็จะถูกสะท้อนไปยังพื้นที่ส่วนกลางต่างๆด้วยครับ ในส่วนของห้องพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มที่ชั้น 7 ครับ ซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นของ Facility บนโพเดียมอาคารด้วย มีสระว่ายน้ำระบบเกลือครับ ความยาว 25 เมตร แยกพื้นที่สระเด็ก มี pool bed แล้วก็จากุชชี่ให้ ส่วนด้านในเนี่ยเขาก็จะมี Play Space Wonder Kids Zone Premier Fit Studio แล้วก็ Prime Theater ครับสำหรับพื้นที่ส่วนกลางอีกจุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น 38 ครับ มีส่วน Cloud Sky Lounge and Cloud Sky Bar มี Sky Garden Skyline Jogging Track แล้วก็ Horizon Green สำหรับห้องในโครงการศุภาลัย พรีเมียร์ ตากสินวงเวียนใหญ่เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากครับ ตั้งแต่ขนาดเริ่มต้นที่อยู่คนเดียวไปจนถึงห้องขนาดใหญ่ที่อยู่กันเป็นครอบครัวครับโดยแบบ 1 ห้องนอนที่ผมพามาชมกันเนี่ยเป็น 1 ห้องนอน 35 ตารางเมตรครับ เป็นไซส์เริ่มต้น แต่ว่ามีหลากหลายแบบหลากหลายการวาง layout มากๆนะครับสำหรับแบบที่อยู่ใน Sale Gallery แบบนี้คือ 1A1 ครับ เดี๋ยวเราพามาชมกัน ในโซนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ living area นะครับนั่งดูทีวีพักผ่อนตรงนี้ได้ มีระยะการดูทีวีเนี่ยกว้างพอสมควรครับ มุมนี้เนี่ยก็จะสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ โต๊ะทำงานก็ได้ จะชนผนังแบบนี้นะ หรือว่าจะตั้งยื่นออกมาตรงนี้ก็ได้ครับ ยังมีพื้นที่สำหรับเดินรอบๆได้อยู่ครับ นอกจากนั้นเนี่ยห้องทุกห้องเขาติดตั้ง digital door lock เอามาให้เลยเพื่อความปลอดภัยด้วย ในส่วนของห้องครัวเนี่ยจะได้เป็นครัวปิดนะครับ แล้วก็จะมีประตูบานเลื่อนกระจกแบบนี้กั้นมาให้เลย ถ้าสมมติว่าเวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นก็จะไม่ออกไปรบกวนด้านนอกนะ ในส่วน space ด้านในครับ ตรงนี้ก็จะ built-in ก่อเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตู้แขวนด้านบน มีส่วนที่เป็น hob hood นะครับ มีเตาไฟฟ้าแล้วก็ hood ดูดควันของเทก้าให้ด้วย ทีนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความคุ้มค่าของประโยชน์ใช้สอยนะครับ ข้างบนเนี่ยเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็มีลูกเล่นเป็น ชั้นวางของตรงนี้นะ เราดึงลงมาได้ครับ สมมุติว่าเราเก็บเครื่องปรุงต่างๆ เวลาทำอาหารเนี่ยก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นเก็บเนี่ยสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้เต็มประสิทธิภาพ มาถึงในโซนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะได้เป็นโทนสีเทานะครับ ดูหรูหราแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะ ในส่วนที่เป็นสุขภัณฑ์เนี่ยเขาจะให้สุขภัณฑ์ของ American Standard มาครับ ในตรงที่เป็นอ่างน้ำเนี่ยตู้ด้านล่างก็จะติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนเอาไว้ให้ด้วยนะ top ตรงนี้ที่สำหรับวางข้าวของต่างๆ ก็จะ top ด้วยหินแกรนิตสีดำครับ โทนเนี่ยจะดูเข้มๆเท่ๆนะ มีฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย แล้วก็ติดตั้ง rain shower ให้พร้อมใช้งานเลย เรียกว่าห้องน้ำเนี่ยหรูหราเกินราคาครับ พาไปดูในโซนที่เป็นห้องนอนกันต่อนะครับ ตรงประตูบานเลื่อนกั้นห้องนอนเนี่ย ตรงนี้เขาจะให้เป็นกระจกบานเลื่อน 3 ตอนนะ แล้วก็เป็นกระจกสูงจรดฝ้าครับ ตรงนี้ก็ทำให้ดูโปร่ง แล้วก็ space ดูกว้าง ความสูงฝ้าเพดานตรงนี้ 2.7 เมตรนะครับ ก็โปร่งๆทีเดียว space ภายในเนี่ยเราสามารถวางเตียง 5 ฟุต แล้วก็เดินรอบๆได้นะครับ มี space พอสำหรับวางโต๊ะหัวเตียงนะครับ ถ้าสมมติว่าใครอาจจะวางโซฟาเป็นเก้าอี้นั่งเอนหลังเล็กๆเนี่ยตรงริมระเบียงก็ได้ ตรงนี้ถ้าเราเปิดประตูออกไปยังบริเวณระเบียงนะครับ จะเห็นว่าระเบียงตรงนี้โล่งๆเลย เพราะว่าเขาแขวนคอยร้อนแอร์เอาไว้ด้านบนครับ เราจะสามารถใช้พื้นที่ตรงระเบียงได้อย่างเต็มที่ สำหรับอีกบริเวณที่ชอบมากนะครับ ก็คือบริเวณที่สามารถทำเป็น walk-in closet ได้ด้วยนะสำหรับห้อง 35 ตารางเมตร ตรงนี้ก็ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะวางแบบ fit in ก็ได้นะครับ ตู้เสื้อผ้าทำได้ขนาดใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็มีมุมสำหรับทำโต๊ะแป้งครับ ตรงนี้เนี่ยเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามา แล้วก็เปิดระบายอากาศออกไปยังภายนอกได้ด้วย แบบต่อไปที่พามาชมกันนะครับ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ Type 2C2 ครับ แบบนี้ก็สามารถอยู่เป็นครอบครัวได้เลยนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางและก็ฟังก์ชันครบครัน space ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนโถงทางเข้าย่อมๆนะครับ มีพื้นที่สำหรับทำตู้เก็บรองเท้าได้ จะ built-in เป็นตู้โชว์ตู้เก็บของต่างๆ ที่เราชอบเนี่ยตรงนี้ทำพื้นที่ได้เลยเต็มๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำซึ่งแม้จะเป็นห้องน้ำด้านนอก แต่ว่าขนาดก็เป็นขนาดใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยครับ ถัดเข้ามาด้านในเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยเขาแบ่งโซนต่างๆ การใช้สอยได้ฟังก์ชันหลากหลายนะครับ ในส่วนที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยเราสามารถวางโต๊ะ 4 ที่นั่งไซส์ใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ นั่งใช้สอยสะดวกสบาย ด้านในเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็น living area นะครับ เชื่อมต่อไปยังระเบียงด้านนอก มีประตูเปิดไปแล้วก็ระเบียงเนี่ยไม่มีคอยร้อนแอร์ให้เกะกะสายตาเช่นกันนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นบริเวณห้องนอนกับห้องครัวครับ ในส่วนห้องครัวเนี่ยก็ได้เป็นครัวปิดเช่นกันนะครับ แล้วก็พื้นที่กว้างขวางใช้งานสะดวกสบาย built-in ในส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยครับ เราสามารถวางตู้เย็นวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่ไปรบกวนกับบริเวณโซนอยู่อาศัยด้านนอก สำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนเล็กแต่จริงๆเนี่ยขนาดก็ไม่เล็กนะเรียกว่าอยู่สบายๆครับถ้าใครมีลูกเนี่ยห้องนี้ทำเป็นห้องนอนลูกได้เลย หรือว่าถ้าสมมติว่าใครอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่ 2 คนไม่มีลูกเนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชันได้หลากหลายเลยนะครับทำเป็นมุมห้องทำงานก็ได้ทำเป็นห้องดูทีวีทำกิจกรรมต่างๆนะวาง sofa bed นั่งชมวิว นอนเอกเขนกตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนห้องนอน Master Bedroom นะครับก็กว้างขวางอยู่สบายเลยวางเตียง King Size ได้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยมีระเบียงออกไปด้านนอกเช่นกันนะ เรียกว่าห้องแบบนี้มีระเบียง 2 จุดเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นมุมแต่งตัวสามารถวางโต๊ะแป้งได้ยาวๆเลย ซึ่งเดินเชื่อมต่อเข้าสู่ห้องน้ำในตัวใช้งานสะดวกสบายครับ แล้วก็ในห้องทุกห้องเนี่ยเขาจะติดตั้งแอร์แบบฝังฝ้าเอาไว้ให้เลย ซึ่งแอร์ที่โครงการเลือกเนี่ยสามารถกรอง PM1 ได้ด้วยครับ หรือว่าครบคุ้มมาก ๆ นะครับสำหรับศุภาลัยพรีเมียร์ตากสินวงเวียนใหญ่ และก็ location ที่โครงการนี้นะครับสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย อย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังช่วงต้นรายการครับ ว่าแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยผ่านด้านหน้าโครงการเลย ที่ตั้งเนี่ยเราจะอยู่ห่างจากสถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าประมาณ 350 เมตรนะครับสามารถเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงเองเนี่ยจะสร้างเสร็จในช่วงปี 2572 นะครับซึ่งเป็นปีเดียวกับที่โครงการสร้างเสร็จตามแผนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าพอโครงการเปิดปุ๊บ เราก็จะสามารถมีรถไฟฟ้าใช้ได้เลยครับ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถใช้ BTS สายสีเขียวได้ด้วย โดยสถานีใกล้โครงการที่สุดเนี่ยก็เป็นสถานีโพนิมิตรนะครับ อยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ 900 เมตร ใครที่ทำงานในเมืองเนี่ยสามารถนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปได้เลยสะดวกสบายครับสำหรับแหล่งช้อปปิ้งย่านฝั่งธนใกล้โครงการเนี่ยมีศูนย์การค้าใหญ่ ๆ อยู่ 2 แห่งนะ ก็มีไอคอนสยามครับ แล้วก็เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระ แล้วก็บนถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเองเนี่ยมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ 2 แห่งครับ มีโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีเป็นโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็โรงพยาบาลรัฐอย่างโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับเรียกว่าถ้าใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานในโรงพยาบาล ซื้อคอนโดที่นี่ก็เดินทางไปทำงานได้สะดวกสบายครับ น่าจะได้รายละเอียดครบถ้วนนะครับสำหรับโครงการศุภาลัย พรีเมียร์ ตากสิน – วงเวียนใหญ่ ที่นี่ราคาเริ่มต้น 2.19 ล้านบาท ราคาเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ 77,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ ลองเข้ามาชมโครงการกันครับ Sale Gallery เนี่ยตั้งอยู่ที่เดียวกับที่ตั้งโครงการเลยครับ น่าจะได้รายละเอียดครบถ้วนนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ